สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ AngelaกะTarot 3855 นะคะ ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition และนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นปีใหม่เต็มตัวแล้วนะคะ วันที่ 3 จ้า มาดามได้กลับมาถึงที่พักนะคะ ที่บริษัทที่ทำงานที่ร้านของมาดามที่เมืองบาเซิลเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือวันนี้วันเสาร์นะคะทำให้อีกหนึ่งวันนะคะสำหรับท่านที่รอคอยกันอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการแอดไลน์ดูดวงเข้ามาส่วนตัวนะคะ อย่าลืมว่าเป็นการดูดวงนะคะ การดูโดยภาพรวมแบบนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปให้ดูแบบนี้เป็นประจำทุกเดือนนะคะ เป็นคลิปรายเดือนนะคะ ว่าด้วยเรื่องหัวข้อเรื่อง การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ดำเนินเดินทางมาถึงวันเสาร์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะว่าแล้วเราก็มาเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ หากเรื่องราวของมาดามนะคะ ที่เรื่องราวของคุณที่มาตรงกับไพ่คำทำนายของมาดามแองเจิลนะคะ ก็ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้มาดามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ หรือหากตรงหรือไม่ตรงเลยอย่างไรก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะ จะได้เอาไปปรับปรุงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยวันเสาร์ค่ะ วันสุดท้ายของที่มาดามได้ทำเอาไว้นะคะ คลิปประจำเดือนนะคะ การงานการสุขภาพค่ะเดี๋ยวจะพูดวนไปวนมานะจ๊ะ เริ่มต้นวันใหม่กันแล้วยังจ๊ะพวกเราจากประเทศไทยเป็นอย่างไร ที่สวิตเซอร์แลนด์คงหนาวเหมือนเดิมนะคะ หนาวต่อเนื่องค่ะ แบบนี้นะคะยุโรปนะคะอ่ะโอเคค่ะ ไม่พูดแล้วนะคะ พูดเยอะนะจ๊ะอ่ะ มาค่ะ วันเสาร์เป็นยังไงคะ แต่ละคนก็ว่ากันไปสลับสับเปลี่ยนนะคะ ชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ขอให้จิตเราอย่าลงตามนะคะ ใจเราต้องเข้มแข็งและสู้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ตามครรลองตามกรรมตามกฎแห่งไตรลักษณ์นะคะ เรียกว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนั่นเองนะคะ6ใบแล้วนะ6แล้วค่ะอีกให้ครบ12ใบค่ะ เปิดไพ่แบบเฟติครอสนะคะ7นะคะ8นะคะ9 10 11 12ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ทุกที่ทั่วโลกนะคะ วันที่3มกราค่ะพร้อมโรงเรียนด้วยนะคะ ก็เปิดทำการเป็นปกติกันแล้วนะจ๊ะ น้ำมันชีวิตค่ะ ปีใหม่นะคะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงหรือเปล่าอ่ะเริ่มต้นค่ะคนวันเสาร์ค่ะ คุณได้10ถ้วยเลย ว้าวมันไปสอดคล้องนะ ของคนวันศุกร์ ดูค่ะดูค่ะ อันนี้เป็นของคนวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดในเดือน ในวันเสาร์เดือนมกราคม 2565 ค่ะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เป็นเช่นไรโอ้โห ได้10ถ้วยพอตามด้วย The Sun โอ้โห อะไรจะปานนั้น จะปานนี้นะโอ้ The High Priest ออกมาแล้วนาน คู่หุ้นส่วนคู่ชะตาคู่ร่วม นะคะ เดินทางคู่ชีวิตมาแล้วค่ะอ๋อ จะมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือตึกถล่มมาเลยนั่นนะคะ เรื่องเงินเห็นชัดๆเลยเราไปต่อเลยนะคะ แล้วมี7ดาบโอเคมันผ่านไปแล้วค่ะ มันจบไปแล้วค่ะคุณขา โอ้ได้6ถ้วยอีกแล้วตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางตำแหน่งภูมิเทวาว้าว คุณขา โอ้โห10เหรียญไม่ต้องอ่านละมั้ง มันเลิศขนาดนี้อ่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ ไพ่อนาคตเป็น3ถ้วยและเป็น5เหรียญมาอีกอ่ะใจเย็นๆคุณมีความกังวลสูงมากนะคะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะแต่ anyway ค่ะจริงๆแล้วนะคะไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลเลยคุณดู40ถ้วยเป็นไพ่ของเจ้าชะตาเป็นไพ่แห่งครอบครัวเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะตามด้วย The Sun เห็นไหมคะคนวันเสาร์ที่เกิดในเดือนคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมกราคม 2565 นี้นะคะคุณขา สิ่งที่คุณนะคะ ได้เจอมานะคะมันผ่านไปแล้วคุณไหมงานการที่แบบว่าถูกหักหลังมั่ง หรือถ้าพูดเรื่องความรักก็คือความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะมันผ่านไปแล้วนะคะแต่เราดูเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภกันนะคะจบไปนะคะเรื่องงานของคุณอาจจะไม่ตอบโจทย์งานที่ไม่ใช่นะคะหรือท่านที่ตกงานอยู่ท่านที่เป็นคนโสดหรือไม่โสดหรือครอบครัวหรืออย่างไรก็ตามจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีอย่างไรก็ตามนะคะ ให้หยุดคิดเรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะคะทิ้งไปกับปีเก่านะคะเวลานี้เราอยู่ในสมัยของ ปี 2565 ปี 2022 แล้วเพราะฉะนั้นนะคะภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางนะสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะคนที่ไม่เคยไหว้พระคนที่ไม่เคยสวดมนต์ภาวนาหรือเพราะคุณไม่เชื่อ จงย้อนกลับไปดูตัวตนของคุณนะคะว่าสิ่งที่คุณได้ทำมานะคะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเห็นไหมคะเพราะว่าไพ่ของ อนาคตก็คือในตำแหน่งของ การดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าเราเนี่ยค่ะใบที่6นี่สำคัญมากนะคะ เป็นตึกถล่มเลยชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะไปต่อค่ะ โอ้ไม่เคยทำเลยไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยไหว้เจ้าที่ไม่เคยภาวนาไม่เคยถือศีลไม่เคยอะไรเลยลองหันกลับมาทำค่ะอย่างไรเราก็เกิดในแผ่นดินไทยนะคุณขาเราเป็นคนไทยอันนี้พูดถึงคนที่ เป็นไทยแท้นะคะแต่คนที่ไม่ใช่ไทยแท้เกิดในต่างประเทศคุณก็สามารถนับถือได้ศาสนาพุทธก็แล้วแต่ เผ่าพันธุ์ของคุณนะคะครอบครัวของคุณเป็นเช่นไรนะคะอดีตผ่านมาสู้มานะคะงานที่ทำมาคุณคิดว่าใช่คุณคิดว่าตรงแล้วนะคะเพราะคุณไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคุณขาอาจจะมีการเดินทางนะชีวิตของคุณมันไม่เคยหยุดที่เดินทางอยู่ตลอดเวลาคนวันเสาร์ขา10เหรียญคุณคิดว่างานเก่าที่คุณดีอยู่แล้วเนี่ยนะเคยทำมาแล้วเนี่ยเสียดายงานเหลือเกินนะคะได้เงินตราตอบโจทย์แต่คุณรู้ไหมว่าอนาคตมันไม่ก้าวหน้าอ่ะวันนี้นะคะคุณนะคะได้ตำแหน่งเนี่ยคุณดูตำแหน่งคู่ครองคู่ชีวิตนะคะแฟนสามีภรรยาหรือคนร่วมงานของคุณคุณดูสิเป็น The High Priest แบบนี้คุณรู้ไหมว่าคุณได้คู่ที่ดีเขาเป็นคนฉลาด มีอะไรให้ปรึกษาหารือกันโดยมากนะคะไพ่ของมาดามนะคะจะให้คนเนี่ยนะคะหันหน้าเข้ามาคุยกันเพราะไพ่เขาออกมาบอกแบบนั้น The Judgment มาทำไม The Judgment ก็มา just ว่าคุณมาถูกทางนะคะมีทั้ง The Sun มีทั้ง10ถ้วยเป็นเจ้าชะตานะคะคุณขาปรึกษาคนในบ้านนะคะไม่เฉพาะแต่คู่ชีวิตไม่เฉพาะกับสามีหรือภรรยาหรือแฟนเราเท่านั้น คนไหนที่คิดบวกมีพลังเดียวกับเรานะคะคนนั้นจะให้คำปรึกษากับเราได้ดีที่สุดสิ่งที่คุณทำมาในตลอดชีวิตนะคะถูกบ้างผิดบ้างถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่าไปคิดนะคะไอ้เรื่องเจ็ดดาบมันมาทำไมอ๋อมันมาแน่นอนค่ะเพราะชีวิตที่มันเคยผิดพลาดมานะคะมันจบแล้วนะคะมันจบลงไปแล้วค่ะคุณ ตอนนี้นะคะก็เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตเราดำเนินชีวิตต่อไปเลยค่ะเพราะว่าไพ่อนาคตคุณได้3ถ้วยเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่คนที่ตกงานมานานเดี๋ยวคุณจะมีงานนะคะจะมีงานผ่านเพื่อนฝูงเข้ามานะคะบอกต่อกันมาว่า แกถนัดงานตรงนี้เพื่อนรู้จักเราดีเรารู้จักเพื่อนดีเขาจะแนะนำเรานะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองคุณอย่าเพิ่งกลัวนะคะเงินที่มันเสียไปมันหมดไปกินใช้ไปวันวันหนึ่งมันไม่มีในกระเป๋าแล้วมันจะมาได้ยังไงคะมาดามมาได้ยังไงครับมาดาม มันต้องมาสิคะเมื่อมันมีสามเหรียญอยู่ด้วยเนี่ยคุณดูสิ สามเหรียญสามถ้วยอ่ะอ้าวนี่ไพ่เล่าเรื่องให้คุณฟังขนาดนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เข้าใจในศาสตร์ ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะโปรแกรมจิต Affirmation นะทำองค์ประกอบในชีวิตให้ดีไม่ใช่ว่าพอมาดูหมอนะคะแล้วหมอบอกว่าจะรวยจะได้งานนะฉันตกงานดูเดี๋ยวฉันต้องได้ฉันนั่งมันอยู่เฉยๆอย่างนี้แหละนั่งภาวนาอย่างเดียวก็ไม่เป็นผลนะคุณต้องลงมือทำค่ะมีทางไหนมีทิศทางไหนที่คุณรู้จักคนตรงไหนนะคะมีปากไว้ทำไมคะไว้ถามทางค่ะคุณขาสิ่งนั้นมันจะบังเกิดขึ้นทันที คุณดูสิ เดี๋ยวมาขยายกันเลยนะคะว่า คุณ เป็นคนที่เคยมีทรัพย์มาและตอนนี้มันใกล้จะหมดและทำไม มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ The Tower นะเป็นไพ่ใบที่6เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเอาดูสิคะ คนใกล้ๆตัวของคุณนะคะอาจจะช่วยไขคำตอบให้คุณได้นะคะปรึกษาเขาคุณรู้ไหม แฟนคุณตำแหน่งของแฟนคุณสามีคุณภรรยาของคุณนะคะคู่ชีวิตของคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะเขามีไอเดียอะไรแปลกๆที่จะคอยบอกคุณแต่คุณไม่ค่อยจะฟังอะไรละค่ะเพราะคุณถือตัวตนของคุณนะคะตรงที่ว่า ก็กูเป็นของกูแบบนี้กูเชื่อในแบบนี้ที่ผ่านมาไม่ต้องมีแฟนไม่ต้องมีภรรยาไม่ต้องมีคู่ไม่ต้องมีใครมาบอกกูก็สำเร็จแล้วมันสำเร็จไหมล่ะคะเวลาเราถูกทำร้ายมาตูมเนี่ยเห็นไหมคะจบไม่ว่าคุณจะทำร้ายถูกทำร้ายมาหรือคนทำร้ายคุณมาคุณก็อย่าเอามาคิดมันผ่านไปแล้วค่ะเงินหมดคือเงินหมดนะคะเงินมีคือเงินมีดูสิอันนี้คือคนเคยมีคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่มีทรัพย์เพราะฉะนั้นนะคะ นะ อย่างไรซะคะลูกพญานาคนะคะคนวันเสาร์นะคะลูกหลานพญานาคนะคะมาดามก็เชื่อเช่นนั้นนะคะเชื่อเรื่องของ องค์พญานาคด้วยเช่นกันแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะอันนั้นเป็น เทพ อะไรคะเทพเดรัจฉานที่เขาเรียกกันนะคะก็คือ พญานาคพญาครุฑอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราดูต่อนะคะเราขยายตึกถล่มกันซิว่าอนาคตเนี่ยทำไมถึงมีตึกถล่มใช่ไหมจะมีไพ่จะบอกอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น กับชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์เดือนมกราคมนี้นะคะมาค่ะ ขยาย นั่นไหนคะ ชัดเจนไหมล่ะชัดเจนไหมคะขยายตึกถล่มก็คือคิงถือเหรียญเลย คุณจะได้งานนะคะคนที่ตกงานอยู่นะคะคุณจะมีงานทำหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วไม่ได้ตกงานนะคะ ตอบโจทย์ตรงที่ว่างานการของคุณจะก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าโดยการที่ เจอเพื่อนเจอฝูงนะคะปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนข้างๆสามีภรรยาแฟนคุณคู่ชีวิตนะคะเพื่อนให้การปรึกษาได้หมดนะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะงานคุณมาแน่นอนนะคะปีใหม่แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโฟกัสคุณตั้งใจมานานนะคะ ไม่ต้องไปกลัวกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วคุณขาตึกถล่มจะออกมาบอกว่าคิงถือเหรียญค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมองหางานอะไรไว้นะคะ อย่าลืมนะคะสมัยนี้ยุคนี้ค่ะทำงานตัวเดียวอาชีพเดียวไม่ตอบโจทย์ค่ะคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะสามารถเพิ่มเป็นงานออนไลน์ได้ด้วย ดูสิโลกมันเปลี่ยนไปคุณขาอย่าทำตัวเป็นกบอยู่ในกะลาไม่รับฟังคำพูดไม่รับฟังคำแนะนำของใครเลยเพราะฉะนั้น The Sun ก็มา Judgment ก็มา10ถ้วย10เหรียญว้าวนะคะฉลาดเอาความฉลาดเอาสมองอัน เป็นอัจฉริยะของคุณเนี่ยออกมาทำประโยชน์ให้กับตัวเองครอบครัวและโลกใบนี้เถิดค่ะเอาคิงถือเหรียญมาแล้วต่อไปใบต่อไปอ่ะก็ลงมือทำสิจ้าคนวันเสาร์จ๋า ตึกถล่มมาบอกว่าชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ตกงานจะได้งานที่ได้งานอยู่แล้วนะคะคุณจะมีงานใหม่ๆเข้ามาตอบโจทย์คุณนะคะเลือกทำได้เลยค่ะคุณจับงานชิ้นไหนก็เป็นเงินเป็นทองคุณดูสิขอให้แค่คุณมีความตั้งใจคิงถือเหรียญขยาย ตึกนะคะที่มันพังมาแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ของคุณมันพังหมดค่ะคุณขาเพราะฉะนั้นจะเหลือไว้ซึ่ง ความสำเร็จให้กับคุณเท่านั้นเพราะอย่างไรคุณเป็นคนวันเสาร์นะคะไพ่ตึกถล่มนี่ก็เป็นไพ่ของวันเสาร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คุณจ๋ามันก็บอกและแสดงตัวตนอยู่ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณปรารถนามันมาแน่หากคุณมีการลงมือทำ100 ถึง 300% ทำไปเลยเห็นคฤหาสน์ที่อยู่ไกลๆไหม10ไม้เท้าทำงานหนักหน่วงมากๆนะคะนั่นหมายถึงว่าใช้ทั้งความคิดใช้ทั้งสมองใช้ทั้ง สรีระ ร่างกายของเราถ้ามันไม่มีการลงมือทำไม่มีการขยับและคุณจะเอาเงินมาจากไหนล่ะ นะคะตามนั้นเลยนะคะ ว้าวอะไรเข้ามา สักครู่นะคะ ฮัลโหล Guten Morgen. Hi. Hörst du mich?
Hallo,
Ja. Hi Matti.
Angela,
Hi, hi, hi.
wie geht es?
Ja, guten Neu, gell? Happy New Year.
Ja,
<laughs>
ja, das wollte ich dir auch sagen.
Ja. Ja.
Ja, hast du schön gehabt?
Sehr schön gehabt. Ich kann nicht, weil ich will nicht, weil du bist Familie. Bleibe, darum ich schicke nicht, gar nicht SMS, oder?
Ja, ja. Aha. Ja, ich bin zu Hause gewesen allein.
<laughs> Okay, gut. Oh, du super, tut mir leid.
<laughs> Und
Okay, du, alles gut.
warst du in Luzern?
Ja, nein, nein, schon zurück seit gestern.
Ah,
Ja.
ah, seit gestern. Okay.
Okay, ja.
Schönen Tag noch. Hast du streng?
Gleichfalls, gleichfalls, dir auch. Kommst du zu mir, wenn du Zeit, ja, wenn du Zeit hast, okay?
Hast du streng? Ja, okay. Am Abend.
Am Abend, ab 7.
Ja. Um 7 Uhr. Ja, ist gut.
Okay, gut, ciao Marti.
Gut, bis später.
Okay, ciao, ciao Freddy, ciao, ciao, tschüss.
Tschüss.
Und das schönen Tag, ciao, ciao, danke. ว้าวขอประทานโทษนะคะมาดามจะไม่ตัดออกนะคะถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะคะเราทำงานอยู่นะเนี่ยเรากำลังทำคลิปอยู่ก็มีสายเข้าไม่เป็นไรค่ะไปต่อนะคะเพราะว่าไพ่ของคนวันเสาร์นะคะ ดีมากๆค่ะเนื่องมาจากนะคะมาดามอยู่ที่ร้านตอนนี้นะคะเป็นร้านนวดแผนไทยและนวดรักษานะคะ ช่วงปีใหม่คริสต์มาสนะคะขอเท้าความนิดนึงนะคะหยุดไปบ้างเปิดเปิดปิดปิดก็เนื่องมาจากว่าเราจะต้องทำงานและว่าครอบครัวของมาดามอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะตัวมาดามอยู่เมืองบาเซิลที่สวิตเซอร์แลนด์นี้นะคะเรามีหน้าที่เราก็ทำไปเห็นหรือยังคะแก่รุ่นนี้แก่วัยนี้ไฟยังแรงขนาดนี้แล้วพวกคุณนะคะคนวันเสาร์ขาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่รุ่นไหนนะคะจงตั้งใจทำในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเกิดมานะคะคุณเพื่ออะไรคะชดใช้กรรมดีกรรมชั่วที่คุณได้ทำนะคะ กรรมชั่วก็กลับมาชดใช้ให้กลับกลายเป็นกรรมดีกรรมดีที่ทำอยู่แล้วคุณจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นนะคะหมดความกังวลและสงสัยนะคะใน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดค่ะถ้าคุณเป็นคนพุทธแต่ถ้าคุณเป็นศาสนาอื่นก็เชื่อในศาสดานั้นๆนะคะในศาสนานั้นๆที่คุณนับถือนะคะมาเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ The Key กันนะคะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวสายมันจะเข้ามาอีกเพราะว่ามาดามขออนุญาตไม่ลบคลิปนะคะเพราะว่ามันเป็นเวลาทำงานแล้วนะคะนี่มัน เดือนมกราก็แบบนี้แหละค่ะของปีใหม่นะคะเป็นวันแรกนะคะมกราคมของปี 2565 เพราะฉะนั้นนะคะโทรศัพท์มากมายนะคะมาดามก็ ต้อง ขออภัยที่ไม่สามารถทำคลิปให้ก่อนหน้านั้นได้เพราะว่าเราก็มีงานประจำอยู่ตรงนี้นะคะด้วยความปรารถนาและตั้งใจดีนะคะก็อยากจะทำงาน ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นงานตัวที่2เห็นไหมคะเป็นงานตัวที่2งานออนไลน์ของมาดามเพราะฉะนั้นมาดามสำเร็จตั้งแต่คิดที่จะทำแล้วค่ะและพวกคุณล่ะคะสำเร็จไหม มันสำเร็จในจิตเรียบร้อยเลยนะคะความรู้สึกมาก่อนค่ะความจริงมาทีหลังเพราะฉะนั้นนะคะมันเกิดขึ้นแล้วดูสิใบที่24ของมาดามว้าวไม่ใช่ของมาดามค่ะของคนที่เกิดในวันเสาร์ สนุกสนุกกันไปนะคุณขาอย่าไปซีเรียสค่ะพูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะคะเพราะว่ามาดามตั้งใจขอให้พวกคุณทราบและรู้ไว้นะคะว่ามาดามตั้งใจเป็นอย่างมากเลย มาค่ะไพ่ The Key ของคนวันเสาร์ว่าอย่างไรคะแต่ไพ่เจ้าชะตาที่เกิดมาสุดยอดมากดูใบที่80นะคะอ่ะได้ใบที่24ใบที่13แล้วก็ใบที่80เรามาบอกกันนะคะใบที่24เกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนป่วยด้วยมีลักษณะเหมือนคนป่วยคนไม่สบายมีหมอมีพยาบาลคุณดูสิ คุณขา คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะคุณกลับไปบ้านบ้างหรือเปล่าปีใหม่นี้นะคะบอกเลยนะคะว่าญาติของคุณครอบครัวบุพการีของคุณหากยังมีชีวิตอยู่หรือว่า คนใกล้ๆตัวคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่เป็นญาติผู้ใหญ่แล้วนะเขาป่วยเขาคิดถึงคุณมากนะคะกลับไปดูแลกันและกันอย่าทำเป็นเหมือนว่าโอ๊ยฉันก็โตแล้วฉันก็ต้องใช้ชีวิตฉันก็มีเรื่องของฉันจะต้องคิดคุณขาครอบครัวนะคะครอบครัวเป็นห่วงคนที่บ้านเพราะคนที่บ้านเขาก็ห่วงคุณเช่นกันนะคะนานแล้วที่คุณที่ไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ความกตัญญูนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรปฏิบัติและกระทำเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นนะคะคนวันเสาร์ที่ห่างบ้านมานานไม่ได้อยู่กับครอบครัวครอบครัวที่นี้ไม่ใช่เฉพาะกับคู่ชีวิตเท่านั้นนะคะคุณกลับไปดู ญาติผู้ใหญ่คุณที่บ้านบ้างนะคะท่านป่วยท่านไม่สบายท่านต้องการการดูแลและเอาใจใส่มีเงินก็ พระในบ้านนะคะที่หนึ่งเลยนะคะคนที่เคยดูแลคนที่เคย เลี้ยงดูเรามาอะไรประมาณนี้นะคะคนวันเสาร์ขาคุณต้องกลับไปทำหน้าที่ใน ในการเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ด้วยนะคะคุณคะไม่ต้องเต็มร้อยก็ได้สัก 70-80 ก็ถือว่าเป็นคนสมควรแล้วใบที่13นะคะบอกมาว่าเห็นเทียนสองแท่งไหมคะนี่คือไพ่เดอะคีนะคะขาวกับดำนะคะ สำหรับท่านที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามพาใครไปทำแท้งหรือเปล่าหรือตัวคุณเองแท้งเองเคยแท้งโดยที่ไม่ได้เจตนานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้นะคะมันจะยุติลงนะคะ ความไม่ยุติธรรมกับคุณอาจเกิดขึ้นนะคะหากไม่ใช่เรื่องของการทำแท้งหรือว่าการผิดศีลกันอะไรทั้งสิ้นนั่นก็คือผิดศีลข้อที่1ฆ่าสัตว์นะคะคุณถ้าเกิดการอาการทำแท้งเพราะเป็นไพ่เห็นไหมคะสีดำกับสีขาวจุดเทียน เป่า สีดำออกไปสีขาวก็จุดขึ้นมานะคะการอโหสิกรรมมันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไปทำบุญสำหรับใน รายที่มีการทำแท้งนะคะหรือว่าพาใครไปทำแท้งหรือพาเพื่อนพาฝูงรู้ตัวคุณเองนะหรือหลุดแท้งเองโดยไม่ได้เจตนานะคะไม่ได้ทำธรรมดามแต่มันหลุดเองนั่นก็เป็นผลเหมือนกันนะคะมนุษย์เขาจะเกิดมาแต่เขาไม่มีผลให้เกิดเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเราเป็นผู้อุ้มบุญอะไรประมาณนี้หากคุณเป็นสุภาพสตรีนะคะเข้าใจกันนะคะไพ่จุด เทียนใบนี้นะคือนะคะ หากเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชีวิตคุณที่เคยพลาดมา มันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยถูกกระทำมาโดยตลอดมันกำลังจะจบลงนะคะหากไม่ใช่เรื่องทำแท้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าคุณเคยถูกเขารังแกมาตลอดเลยถูกเขาให้ร้ายว่าตอนนี้นะคะความจริงมันจะเปิดเผยความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะคุณวันเสาร์เพราะฉะนั้นนะคะเดินหน้าต่อค่ะก้าวสู่ความสำเร็จคุณขาเห็นใบที่80ไหมน่ะคุณเห็นใบที่80ไหมคะมีทั้งแสงเทียนแสงพระอาทิตย์แล้วก็ดอกทานตะวันมันแปลว่าอะไรคะมาดามไพ่เดอะคีไขความลับให้คนวันเสาร์ด้วยนะคะแปลว่าการมีชื่อเสียงคุณขาที่ผ่านมาแล้วนะคะไม่ต้องไปใส่ใจค่ะชั่วข้ามคืนได้ยินคำนี้ไหมคะการมีชื่อเสียงชั่วข้ามคืนหากคุณมีการลงมือทำนะคะความหวังและโอกาสนะคะกำลังมาถึงค่ะชัยชนะของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะคุณมานะบากบั่นต่อสู้มาไม่หวั่นกับอุปสรรคและปัญหาใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะคะ แลกมาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเสียสละมาแล้วนะคะกล้าได้กล้าเสียของคุณนะคะจะนำพาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณมีทั้งดอกทานตะวันมีทั้งพระอาทิตย์มีทั้งโคมไฟมีทุ่งแสง ทุ่งทานตะวันแบบนี้แปลว่าความสำเร็จค่ะใบที่80นะคะดีใจด้วยนะคะกับคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นมาดามมาสรุปให้เลย ไพ่สวยงามค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมกราคม ปีใหม่นี้นะคะ 2565 ค่ะไพ่บทสรุปเป็นยังไงคะขอไพ่สวยๆไพ่งามๆนะคะจะได้มีกำลังใจกันค่ะนั่นไง The Star ออกมาค่ะสำเร็จแล้วค่ะคุณขาไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่ The Star หากใครที่เคยขอพรเอาไว้นะคะพรนั้นสำลิดผลแน่นอนนะคะคนที่ไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่ชอบทำไม่อยากทำนะคะนั่นคือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้พระไหว้เจ้านะคะการถือศีลภาวนานะคะไหว้พระไหว้เจ้าที่ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในที่ที่ใดนะคะคุณลูกขาวคุณเสาขารู้หรือเปล่าว่าการขอพรไม่ได้ขอแบบงมงายไม่ได้ขอเพราะอ้อนวอนแต่เป็นการขอด้วยบุญของเรานะคะ ยกมือวันทาท่วมหัวเลยนะคะบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นนะคะบทสรุปนะคะของคนที่เกิดในวันเสาร์ไพ่ The Star ออกมาบอกถึงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าของคุณด้วยมานะและบากบั่นอัศวินถือดาบตามมาเลยนะคะลุยเห็นไหมคะนั่น ลุยค่ะแปลว่าสู้ค่ะคุณขาเดี๋ยวจะ พูดเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะไพ่จะเละๆนิดนึงนะคะสักครู่นะคะ นั่นนะคะนั่นไงคุณขาอ้าว The Strength ออกมาค่ะไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนวันเสาร์นะคะมาดามดีใจด้วยค่ะคุณสำเร็จแน่นอนนะคะทำองค์ประกอบให้ดีทุกอย่างนะคะต้องไปพร้อมกันใจหัวใจเต็มร้อยเกินร้อยนะคะพลังขับเคลื่อนของร่างกายของคุณนะร่างกายมาเต็มที่ไม่ป่วยไม่ไข้ค่ะดู สุขภาพให้หนึ่งใบนะคะไพ่สุขภาพคนวันเสาร์ป่วยตรงไหนอะไรเช่นไรหรือเปล่าโดยมากเนี่ยไม่ค่อยป่วยหรอกค่ะคนวันเสาร์เนี่ยถ้าจะเป็นนะคะโดยมากนะคะนี่ไงคุณขาแต่ถ้วยออกมาแบบนี้นะคะก็ถ้าจะเป็นนะคะคุณขาก็เป็นโรคของ แปดถ้วยลักษณะ เป็นไพ่น้ำไพ่ของอารมณ์นะคะคุณขาป่วยก็หายค่ะเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปัญหาค่ะคุณขาเรื่องอย่างอื่นไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ชอบดื่มนะคะแอลกอฮอล์ยาเมาอะไรพวกนี้นะคะเครื่องดื่มทั้งหลายนะคะก็ลดลงนิดนึงนะคะเนื่องมาจากประทานโทษค่ะ เนื่องมาจากนะคะคุณเป็น อย่างแรงมากที่สุดคุณน่าจะเป็นไข้หวัดนะคะอันนี้เป็นไพ่เป็นดวงโดยรวมนะคะมาดามไม่ได้เจาะลึกบางคนอาจจะบอกว่าเถียงใจขาดเลยมาดามนี่มาบอกว่าฉันไม่ได้ป่วยแต่ฉันป่วยหนักมากอย่าไปซีเรียสนะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคนวันเสาร์นะคะคนที่เกิดในวันเสาร์เดือนมกราคมนี้นะคุณป่วยด้วยโรคหวัดนิดๆหน่อยๆแต่ในที่สุดหายค่ะดูแลรักษาตัวให้มากๆนะคะคนขาทุกคนขาอ่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะไพ่รายเดือนนะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะคุณสำเร็จทุกประการสมหวังสมความปรารถนา The Star ก็มา The T ใบที่80ดอกทานตะวันพระอาทิตย์รุ่งโรจน์มากๆนะคะขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะมีความสุขมากๆนะคะตั้งใจทำงานนะคะโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนานะคะและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคิดคุณที่ฝัน คุณที่เราหวังทุกประการนะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะมาดามแองเจิ้ลนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบใช่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ แม่นยำนะคะ ขอบคุณสำหรับไพ่ The Key ที่แม่นยำมากๆนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ